สวัสดีครับมาพบกันในลัคนาไหนจะมีโชคลาภนะครับ16 กันยาปี 2565 จริงๆอยากจะเปลี่ยนหัวข้อนะครับเป็นแบบนี้ครับลัคนาไหนจะซื้อแล้วไม่โดนอั้นนะครับ <laughs> เพราะว่าเห็นเลขอั้นแล้วหัวจะปวดมากนะครับอั้นทุกตัวนะครับอั้นทุกตัวที่ผมใบ้ไปนะครับโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินไม่ต้องไม่ใบ้แล้วดีไหม <laughs> ใบ้ไปก่อนหน้านี้เนาะถ้าเดี๋ยวเราสรุปให้ดูอ่ะมาดูกันก่อนว่าวันนี้วันที่16 กันยานะครับก็ตามปฏิทินรูปแบบที่ใบ้ไปประมาณนี้นะครับดาวจันทร์เขากระตุ้นเรือนอะไรของใครนะครับอย่างตอนวันนี้ดาวจันทร์นะตามรูปแบบจันทร์ก็คือหมายเลข2เนี่ยกระตุ้นในเรือนของราศีพฤษภนะครับกระตุ้น30เนาะคนลัคนาราศีพฤษภก็เลยอาจจะมีเรื่องที่แบบว่าอาสาเป็นจิตอาสาอะไรแบบเนี้ยมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนได้ไหมได้เพราะว่าดาวพฤหัสเองเนี่ยอยู่ในเรือนของลาภะของคุณมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคุณแต่เขาก็อาจจะต้องติก่อนก่ออะไรประมาณนี้นะครับเป็น35 350แต่ทุกคนก็ต้องระวัง057ด้วยนะครับเพราะว่า057เป็นดาวคู่ศัตรูที่ไม่ดีแล้วก็037ด้วยอุบัติเหตุการพัดพรากการสูญเสียอะไรแบบนี้ได้ไหมได้นะครับอย่างเช้าวันนี้เราก็ได้ข่าวว่าหม่อมน้อยเนาะ ท่านเสียชีวิตละนะอายุก็69นะครับใช่ไหมครับใช่ไหมก็คุณอลิซาเบธใช่ไหมครับท่านอลิซาเบธก็ของอังกฤษก็96อั้นหมดทุกตัว <laughs> พูดทำไมนะอั้นหมดทุกตัวเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า นะครับ057มันอยู่โยกเข้าหากันนะครับอันนี้บอกในแนวของเรื่องของโหราศาสตร์ด้วยเลยละกันว่าทุกๆลัคนาราศีเองเนี่ยก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันเรื่องของการพลัดพรากเรื่องของการสูญเสียเรื่องของการบาดเจ็บอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ไหมได้นะครับจะเห็นข่าวหน้าหนึ่งเห็นไหมคลั่งจ่าคลั่งนู่นนี่เอาปืนยิงคีย์บอร์ดระเบิดเพราะปืนอะไรอย่างเงี้ยนั่นน่ะมาอย่างเนี่ย057แล้วมาเป็น9เป็นเกตปุ๊บปั๊บทันทีทันใดนะครับเพราะนั้นมันโยกเข้าหา570 370แล้วมี9มาเป็นตัวกระตุ้นนะครับตรงนี้ต้องระวังกันทุกๆลัคนาราศีคนลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยเราบอกว่า จันทร์วันนี้นะครับเฉพาะวันนี้ทั้งวันวันนี้ทั้งวันกระตุ้นตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการอาสามีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคนลัคนาราศีเมถุนวันนี้กระตุ้นอยู่ในเรือนของวินาศนะครับอาจจะมีการที่จะเดินทางไกลได้ไหมเต็มตัวเดินทางไกลเนาะคนลัคนาราศีกรกฎกระตุ้นอยู่ในเรือนของราภะลาภผลเนาะอาจจะได้ลาภจากการที่คุณอาสาเป็นจิตอาสาหรือว่าได้ลาภที่แบบว่าจากความขยันความกล้าของคุณได้ไหมได้เพราะ303คือความกล้าความขยัน0ก็คือเป็นเรื่องของยิ่งใหญ่อาจจะได้ลาภใหญ่ก็ได้ไหมเพราะว่าคนลัคนาราศีกรกฎมี146ตกอยู่ในเรือนของกระดุมพระนะครับแล้วมี799 9เป็นบุญปัตตนิเห็นไหมนี่เราดูดวงไปด้วยเลยนะครับใครไม่ดูเสียใจ นะครับลัคนาราศีสิงห์นะลัคนาราศีสิงห์146ช่วงนี้อาจจะแบบว่างานเข้าเยอะเนาะการเจรจาค้าขายนู่นนี่นั่นต่างๆนานาคนลัคนาราศีสิงห์ดีนะครับในเรื่องของการงานแต่ก็เสียในเรื่องของสุขภาพนะครับอันนี้เราทวนเรื่องหวยหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่เป็นไรนะเพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับเพราะนั้นก็ใครดูคลิปนี้ก็ถือว่าได้ในเรื่องของการสรุปดวงไปช่วงนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ในวันนี้เองคนลัคนาราศีสิงห์ตกอยู่ในเรือนของกรรมะการงานการช่วยเขาการอาสาการเดินทางเนาะคนลัคนาราศีกันเองตกอยู่ในเรือนของสุภะคิดมากคิดเยอะอาจจะมีอาการนอยได้ไหมมีเรื่องของความคิดมากคิดเยอะเพราะเป็นเหมือนจะอยู่มีอังคารเป็นเรื่องของความนอยน้อยใจเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าทำในสิ่งที่แบบว่า เกิดความยิ่งใหญ่ได้ไหมได้มนุษย์ยูอยู่ตรงนี้อังคารคือความกล้านะครับในวันนี้นะครับคนลัคนาราศีตุลเองวันนี้ตกอยู่ในเรือนของมรณะเพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรบางทีคิดแล้วเอ๊ะอาจจะแบบว่าเปลี่ยนใจอะไรประมาณนี้แล้วก็ต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บในวันนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องของดาวอังคารของแหลมของมีคมในเรื่องของพวกการแพ้อากาศอะไรประมาณนี้ได้ไหมโรคเก่ากำเริบได้ไหมได้นะครับคนลัคนาราศีพิจิกเองกระตุ้นปัตตนิเนาะก็ นะ คาร่า เนาะกระตุ้นปัตตานีของคาร่าเนาะ0303ปัตตานีก็คู่ครองและหุ้นส่วนเนาะก็มีความเป็นจิตอาสาเหมือนกันอะไรมาเนี่ยกล้าและขยันแล้วก็อาจจะแบบว่ามีเรื่องเก่าๆเข้ามาอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่ากรรมะเพราะว่าอะไรเพราะว่ากรรมะใช่ไหม กรรมะของเขาก็มีในส่วนของตรงนี้อยู่นะครับมีส่วนของอะไรเนี่ย146การเจรจาการสัญญาข้อตกลงกันอยู่นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็คนลัคนาราศีธนูล่ะธนูวันนี้ตกอยู่ในอรินะวันนี้ทำอะไรมีอุปสรรคจะเดินทางอะไรก็ คำนวณเวลาอะไรไว้ให้ดี นะครับประมาณนี้นะคนลัคนาราศีธนูคนลัคนาราศี มังกรวันนี้ตกอยู่ในเรือนของปุตตะ เรื่องของบริวารต้องไปช่วยเหลือเรื่องของบริวารเรื่องของความกล้าความขยันของตัวเองคนลัคนาราศี อะไรเนี่ยลัคนาราศีกุมตกอยู่ในเรือนพันธุ30ที่พันธุเนาะก็จากการเกี่ยวกับการทำงานบ้านอยู่กับบ้านอะไรประมาณนี้แล้วขนขวายหาสิ่งที่อยู่ในบ้านประมาณนี้นะครับคนลัคนาราศีมีนตกอยู่ในเรือนของสหัชชะสหัชชะคือคนรอบข้างนะครับเพราะฉะนั้นก็มีเรื่องที่จะต้องไปพูดคุยกับคนรอบข้างมีเรื่องที่จะต้องไป ดูแลเป็นเรื่องของดาวอังคารไปกล้าไปขยันเดินทางไปกับคนรอบข้างมีดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็คนลัคนาราศีเมษเองวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการคำนวณการคิดเรื่องของการที่จะวางแผนชีวิตมี8อยู่กับตัวนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เองถ้าดูจากดาวตรงนี้ถามว่าใครจะได้ ใครจะได้ในเรื่องของโชคลาภวันนี้ใช่ไหมเราก็ต้องมาทำการติ๊กกันคนลัคนาราศี อะไรจะได้ก็คือคนลัคนาที่มีดาวที่ไม่ใช่สีแดงนั่นเองนะครับไม่ใช่มรณะไม่ใช่อริและวินาศะก็ไล่ไปอย่างกรกฎเนี่ยก็โอเคอยู่นะเดี๋ยวเราค่อยติ๊กดีกว่านะทีนี้เวลาที่ออกล่ะเวลาที่ออกเนี่ยมันตรงกับวันนี้มันตรงกับวัน 15.12 จนถึงประมาณ 17.12 นะครับโชคลาภเฉพาะในวันนี้เวลา 15.12 จนถึงประมาณ 17.12 มันตกอยู่ที่ลัคนาราศีกุมเหมือนคราวที่แล้วเป๊ะเลยเพราะนั้นมันก็ไล่เหมือนคราวที่แล้วเลยคราวที่แล้วใครถูกคราวนี้ก็น่าจะถูก <laughs> คราวที่แล้วใครถูกคราวนี้ก็น่าจะถูกเหมือนเดิมนะเพราะว่าเวลาที่มันออกที่เดิมนะครับแต่มันอาจจะเปลี่ยนดวงดาวไปนะใน1รอบ15วัน16วันประมาณนี้อ่ะเรามาดูกันว่าคนลัคนาราศีกุมเองกระตุ้นตนุนะพันธุตนุตัวเองขวนขวายหาตัวเองขวนขวายหาแล้วได้มาไหมน่าจะได้มาเพราะ146ตกอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับถือว่าคนลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะได้เนาะเพราะมันตกที่ตัวเองเลยในเวลาที่มันออกประมาณ4โมงนะครับแล้วก็146มันตกอยู่ในปัตตนิ เนาะถ้าไม่ได้อันนี้ก็คงได้สัญญาข้อตกลงอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานของคุณคนลัคนาราศีมีนเองวันนี้เวลาประมาณ4โมงตกอยู่ในเรือนวินาศเนาะสหัชชวินาศสหัชชวินาศเพราะนั้นบางทีบอกว่าเอ๊ะเรานัดกับเพื่อนแล้วเราอาจจะไม่ได้ไป ประมาณนี้ได้ไหมหรือว่านัดกับเพื่อนแล้ววินาศแปลว่าไกลโพ้นแปลว่านัดกับเพื่อนแล้วเดินทางไกลได้ไหมได้มีเกณฑ์เดินทางไกลได้นะครับแต่ในเรื่องของโชคลาภเองอาจจะ แบบวืดๆอะไรประมาณนี้เพราะอะไรครับเพราะ146ตกอยู่ในเรือนของอลินั่นเองนะครับเพราะนั้นไปดูลัคนาราศีเมษครับวันนี้กระตุ้นกระดุมพระการเงินการเงินเข้ามาเป็นลาภะไอ้ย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 ะ ผ่านไปเลยแล้วกันไม่ต้องพูดถึงมันเยอะนะครับเพราะใหญ่คนนี้เขา ได้ตลอดนะคนลัคนาราศีเมษอ่ะคนลัคนาราศี พฤษภกระตุ้นตนุตัวเองแต่เป็นกรรมะตัวเองวันนี้ทั้งวันเป็นตนุกระตุ้นตัวเองแต่ในเวลา4 โมงมีงานให้ทำ มีงานให้ทำงานอะไรล่ะอาจจะเป็นงานจิตอาสาหรือเป็นอะไรที่แบบว่างานเก่าๆให้เรามาต้องทำอะไรประมาณนี้ได้ไหมได้นะครับเพราะว่ามันจะอยู่น่าจะอยู่ในเรือนนี้นะครับอยู่ในเรือนของอลิเนาะประมาณนี้นะครับก็ไปดูลัคนาราศีเมถุนเมถุนตกอยู่วินาศวินาศแล้วสุภะเนาะวันนี้ทั้งวันวินาศหมดเลยแต่เวลาที่ออกเนี่ยมันสุภะเนาะแสดงว่าสิ่งที่เราคาดหวัง บางสิ่งบางอย่างของคนลัคนาราศีเมถุนอาจจะไม่ได้สมหวังในช่วงเวลาของ4 โมงเย็นนะครับไปดูที่ลัคนาราศีกรกฎกรกฎวันนี้ลาภะแต่4 โมงเย็นตกมรณะ ว่าจะซื้อเลิกซื้อดีไหมเนี่ย เนาะคนลัคนาราศีกรกฎตอนแรกบอกโอ้ยวันนี้ตกลาภะโอ้ยมีบ้านขายบ้านแต่เวลาออกมรณะ จะซื้อดีไหมเนี่ยนะอาจจะมรณะอาจจะแปลว่าได้น้อยๆก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะ146ก็ยังอยู่ในกัมมะของคุณลาภะคุณก็ยังมี30เนาะกล้าที่กล้าคิดกล้าทำกล้าซื้อก็ซื้อไปเถอะเนาะแต่อย่าซื้อเยอะก็แล้วกันเผื่อเอาไว้นะคนลัคนาราศีสิงห์กัมมะแล้วอะไรครับเวลาออกปัตตนิให้ผัวซื้อ เนาะช่วงวันนี้ทั้งวันทำงานทั้งวันพอ4 โมงเย็นเธอซื้อหวยให้ฉันยัง ผัวบอกยังโอ้โหเท่านั้นแหละกรรมของมึงเลย นะ <laughs> ลัคนาราศีกันสุภะเนาะวันทั้งวันนี้แบบโอ้คิดตั้งแต่เช้าแล้วคุณจะซื้ออะไรดีวะเลขอันเยอะมากเลยเนาะพอ4 โมงออกมาโอ้กูว่าแล้วไม่น่าซื้อเลยเพราะนั้นมึงก็ไม่ต้องซื้อโอเคไหมคนลัคนาราศีกัน <laughs> นะคนลัคนาราศีตุลล่ะ วันนี้ตกมรณะเว้ย โอ้ยเขาบอกว่าวันนี้มรณะต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บต้องระวังแบบว่าไม่ได้เงินมรณะปุตตะโอ้มันมาจริงๆมันมาจริงๆไอ้ที่มันจะไม่ได้มันมาจริงๆเพราะนั้น ซื้อน้อยๆนะซื้อน้อยๆเล่นน้อยๆคนลัคนาราศี พิจิกวันนี้พันธุใช่ป่ะไอ้วันนี้ปัตตานีใช่ป่ะเรื่องของ คู่ของและหุ้นส่วนพันธุมันนัวเนียนัวเนีย พันธุมันนัวเนียนัวเนียแสดงว่าผัวเนี่ยซื้อได้ เราก็ต้องไปทวงนี่ฉันฝากเธอซื้อเนาะ คืนมาด้วยนะ เนาะผัวบอกกูไม่ได้ซื้อเว้ยอ่ะไม่ได้ซื้อหรอกไม่ซื้อก็ไม่ได้ซื้อไม่ซื้อฉันก็ไม่ต้องจ่ายแต่ถ้าซื้ออย่าลืมนะ 3% ประมาณนั้นนะ ซื้อบ้านหรือซื้อหวยวะนะลัคนา <laughs> ราศีธนูตกอยู่ในเรื่องของอลิวันนี้โอ้ยอุปสรรคอลิทั้งวันเลยแล้วอลิแล้วตอนออกเรื่องมาแบบสหัสชาอีกโอ้ยมายุ่งอะไรวุ่นวายอะไรกับกูวะ นะประมาณนั้นเพราะนั้นจะเป็นเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับคนรอบข้างเนาะประมาณนี้ เนาะเราใช้คำภาษาไทยเนาะไม่คงไม่ว่าอะไรนะเพื่ออรรถรสในการคุยนะครับ เดี๋ยวบอกเฮ้ยพูดคำหยาบไม่ได้หยาบนะครับผม แค่ไม่คับขาเท่านั้นเอง คนลัคนาราศีมังกรวันนี้ตกอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารวันนี้ วุ่นวายกับบริวารทั้งวันทำยังไงดี พอเวลาออกปุ๊บปุตตะกระดุมพระ มายืมเงินอีกนะ แต่ถ้าสมมติว่าข้อดีเขาอาจจะเป็นแบบว่าไม่ได้ยืมเงินนะอาจจะได้เงินก็ได้ปุตตะไงปุตตะอะไรตามมาด้วยเรื่องการเงินแต่ร้อยทั้งร้อยเนี่ยการเงินมันอยู่ตรงนี้ <laughs> ยังเป็นมรณะอยู่แปลว่ามังกรก็อาจจะไม่ค่อยมีโชคเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีโชคมากที่สุดคือก็คงจะเป็นลัคนาราศีเมษลัคนาราศีกุมเนาะลัคนาราศีอะไรอีกอะ <laughs> มองแล้วแบบว่า เห็นอยู่สองอันนะ เนาะแถวๆนี้ก็ได้แถวๆนี้ก็ได้แถวๆนี้ก็พอได้แถวๆนี้ก็พอได้ เนาะแถวๆนี้ก็นิดนึง แต่นี้มันหกมันตกช่วงนี้มันตกเสียเงินอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยได้หรอกแต่นี้ถ้าถามว่าแล้วอย่างเงี้ยตามนี้แหละที่จะได้ตามเนี้ยเนาะแล้วเราก็ใบ้หวยไปเรียบร้อยแล้วนะวันนี้เพื่อตอนเช้ามึงจุดธูปไป เนี่ยมันก็เหมือน4เนาะเหมือน5เนาะ2 4 5 6อ่ะ2 4 5 6เนาะแต่ไปเจอตรงนี้เข้าไปตุ้ม <laughs> โอ้ยหัวจะปวดมากเลยอั้นขนาดนี้ กูจะมีที่ยืนไหมเนี่ย จะยืนซื้ออะไรตรงไหนดีวะ <laughs> จุดธูปออกมาเอ้าตอนแรกก็นี่มันคือ5นี่มันคือ2 5 2ก็โดนว่ะ คือโดนทุกตัวโดนทุกตัวที่ใบ้ไปใช่ป่ะเพราะตอนแรกใบ้ไปด้วยอันนี้เนี่ยใบ้ไปตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่วันที่3มั้งใช่ป่ะวันที่2วันที่3กันยาเลยเราใบ้ก่อนชาวบ้านเขา728โดนไปเลยจ้ะ728โดนไปแล้ว15 15ยังไม่มีนะ79โดนไปเรียบร้อยแล้วโดนหมดทุกตัวของผมที่ใบ้พี่ชายยังไลน์มาถามเลยเฮ้ยในเพจมึงเนี่ยมันมีสายสืบหรือเปล่าวะบอกก็ไม่รู้ว่ะ ก็กูใบ้ทุกครั้งเนี่ยนะมันก็โดนอั้นทุกครั้งอะแต่เราไม่ได้ดังไง เราไม่ได้ดังไงใช่ป่ะเราไม่ได้ดังเหมือนกับแม่นู่นแม่นี่ใช่ป่ะ แต่แบบ พี่ชายก็ถามนะเพราะว่าส่งไลน์ในครอบครัวอย่างเงี้ยว่าเอ้ยงวดนี้อะไรอะไรยังไงพี่ชายก็ถามมาว่าเอ้ยเลขมึงก็โดนอั้นทุกครั้งเลยนะ บอก นั่นเป็นชะตาชีวิตมั้ง พออั้นมาอย่างเงี้ยก็ซื้ออะไรไม่ได้วะจริงปะ <laughs> ไม่รู้จะซื้ออะไรประมาณนี้นะครับไม่รู้จะซื้ออะไรดีเนาะมันจะซื้อ79ใช่ป่ะ เราจะซื้อ79 79ก็โดนอั้นตั้งแต่แรกละอ่ะ278เราก็โดนอั้น28เราก็โดนอั้นถูกป่ะเพราะเรา278นี่เราก็รู้ใช่ป่ะเลขอะไรใช่ป่ะ79ก็มันอยู่แถวนี้ใช่ป่ะ แล้วบอกว่าเราจะซื้อเลขทูบ52 25ก็โดนอั้น27ก็โดนอั้นเนาะไอ้พวกที่สับเซตอะไรเนี่ยออกมาเงี้ยโดนอั้นหมดเลยอ่ะ ซื้ออะไรดีอ่ะ ไม่รู้อ่ะ69ราชินีอลิซาเบธใช่ไหมแล้วก็หม่อมน้อยใช่ไหม69ก็โดนหมดเนาะ29โอ้ ชีวิตผมว่าอย่าเล่นเลยดีกว่าเนาะถ้ามาขนาดเนี้ยตอนแรกก็ว่าเฮ้ยมันยังมี65อยู่ว่ะ <laughs> ไม่เหลือ อะไรจริงๆเราใบ้ไปแบบนี้นะ เราใบ้ไปแบบนี้ใช่ป่ะ ใบ้ไปแบบนี้ ไพ่จับไพ่มาก็542ก็โดนอีกเนาะทูบก็โดนอีก ใบก็โดนอีกไม่เหลืออะไรเลย เลยบอกว่า ถ้าไม่อะไรมากมายนะจริงๆนะเห็นอะไรตรงนี้ปะ เนี่ย30 2อยู่กับ30ซื้อ30แม่งเลยจบ30ก็75อายุแม่ แค่นี้แหละนะครับขอให้โชคดีกันนะครับวันนี้ยาวหน่อยเราอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้เข้าใจสนุกสนานกันไปนะในสไตล์ของ Guardian Angel นะครับสวัสดีครับ